ว้าวเฮ้ยทุกคนครับสวัสดีครับทุกคน คือว่าวันนี้ผมจะมาอัดคลิปสลับร่างกันนะครับผม
โอเค
ว้าวเฮ้ยไอ้สมชายจะแหกปากทำไมเนี่ยฮะเดี๋ยวตบหัวลั่นเลย โอ้อะไรไอ้เปิดแค่เสียงดังเอง แต่มันหนวกหัว เฮ้ยพูดมาก ไปดีกว่าอัดคลิปกันครับทุกคน ไป let's go โอ้ยสมชายเฮ้ยแหกปากนั่นแหละภารกิจแรกนะครับก็คือการกินอาหารนะครับที่ว่าใครจะกินอาหารได้เหมือนต้นฉบับมากที่สุดนะครับทุกคน ไปกินกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ ยไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ปืนต้องนิ่งมาเมโล ว้าวว้าวว้าวมาเมโลมาเมโล มาเมโลว้ายมาเมโลโอ้มาเมโล โอ้โอ้โหนี่เราบ้าขนาดนั้นเลยเนี่ย มาเมโล ไอ้ปืนเรากินไงเออเอออ๋อกินงี้มั้ง อู้ โอ้โหเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งโอ้ยเก็บทรงไม่อยู่ อร่อยมากเลยอ่ะมาเมโลเนี่ยอร่อยจริง อู้อู้ไม่อู้ไม่ว้าวว้าวอร่อยมากเลยอร่อยมากว้าวว้าวมาเมโลหมดแล้วไปต้องการมาเมโลอีก ต้องการมาเมโลอีก มาเมโลมาเมโลมาเมโลไว้ฉัน อ่ะคราวนี้ปืนพวกมั่งไหนปืนพวกนี้อันดับที่สองคืออะไร ภารกิจสองเหรอเออ ภารกิจสองคือเออ เออวันหนึ่งนะ ดูโพยดิ เฮ้ยปืนฉลาดไม่ใช่เหรอทำไมอ่านโพยอ่ะ ก็ก็ก็ลืมไงสมชายเออก็ลืมไงสมชายเออ ก็ภารกิจที่สองก็คือการใช้ชีวิตประจำวันดูซิว่าเออเออ เอออ๋อดูซิว่าใครจะ ทำเลียนแบบไม่เหมือนต้นฉบับมากที่สุด ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคไปกัน วู้ชีวิตประจำวันเหรอวู้เล่นเกมไหมครับครับรออะไรวู้ มาครับโอ้ โอ้โอ้ยแล้วไอ้ปืน ชีวิตประจำวันทำอะไรบ้างเนี่ยเออไปหาอุปกรณ์ดีกว่า ควีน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  อะไรครับคุณปื๊ดเฮ้ยเรียกผิดเปล่าควีนฉันน่ะสมชายนะใช่ไหมปื๊ดจะผิดคนเปล่า เออสมชายเหรอครับ ใช่สมชายเรียกผมทำไมล่ะครับ ก็ฉันจะชวนแกไม่ได้ไหมครับด้วยกันนะสิเนี่ยคุณมือด้วยกันมาควีนนะเนี่ยคุณเนี้ย ปังอย่างเงี้ยเออเออไม่ได้ครับ อ้าวเหรอแล้วจะเล่นอะไรอ่ะ เล่นมิกหมอกกันครับโอ้มิกหมอกเหรอ ได้เลยควีนมาเต้นกัน ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยเอาไม่ไม่ไม่เฮ้ยทำไมงานปืนมันยากเย็นอะไรขนาดนี้กับการแกะสลักหินเนี่ยฮะ อันนี้ต้องค่อยๆแกะสลักอืมอืม อืมประมาณนี้อ่า เอออืม อืม อ่า โอ้ยเสร็จแล้วโอ้ยสวยงามจริงเลยอ่ะรูปปั้นฉันเนี่ย โอ้ยหล่อเท่ในขนาดนี้ ว้าโอ้ย I love this รูปปั้นจริงๆเลย